สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม 2517 นะครับเรามาดูครับว่า ดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะไหม จะมีโชคลาภก้อนใหญ่กันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ดวงของชาวราศีพฤษภ นะครับ อยากจะบอกว่าเรื่องการเงินโชคลาภลาภลอย มาแน่ๆนะครับนะมีเกณฑ์ได้แน่ๆมีเกณฑ์ได้นะครับนะเพราะว่าลาภลอยขึ้นโดยตรงแบบนี้เลยนะครับไพ่ลาภลอยเนี่ย ช่วงวันที่ 16 17 18 19 20 มีข่าวดีเรื่องของลาภลอยโชคลาภก้อนใหญ่ แน่ๆนะครับอยากจะแสดงความยินดีกับท่านไว้ล่วงหน้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเรื่องการเงินโชคลาภนะครับสรุปเลยมีแน่ๆอันนี้ มีเกณฑ์ได้แน่มีเกณฑ์ได้นะครับมีเกณฑ์ได้มีเกณฑ์ได้อาจจะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับ <coughs> นะลาภลอยแบบนี้นะครับไพ่แบบนี้นะครับความหมายตรงๆเลยคือ ความหมายของไพ่เนี่ยคือแปลว่าได้ลาภลอยได้โชคลาภแบบฟลุกๆนะครับได้โชคลาภ ในเวลาอีกไม่นานนี้ นะ วันนี้เราดูเป็นช่วง 16-31 มกราคม 2517 นะครับก็แสดงว่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีดวงในโชคลาภลาภลอย ค่อนข้างสูงเลยนะครับนะฮะอันนี้ แล้วถ้าเป็นเรื่องการเงินการงานนะครับท่านก็จะได้ด้วยแต่ว่า จะต้องทำงานหนัก หน่อยนะครับ มีดวงนะครับที่จะต้อง แบกรับงานอยู่คนเดียวหรือว่าทำงานไม่ทันนั่นเองนะครับนะฮะ ให้เรื่องการเงินขึ้นนะครับบวกคู่กับการงานทำไม่ทันแสดงว่าการเงินดี นะเพราะว่างานถึงขั้นทำไม่ทันนะครับ รวมไปถึงท่านที่ ทำงานประจำด้วย ท่านก็จะมีข่าวดีเรื่องของเงินเดือนขึ้นได้เงินอะไรที่เป็นพิเศษพิเศษช่วงต้นปีนะครับนะได้เงินจากเจ้านายนะเงินจากบริษัทอะไรอย่างนี้นะครับ ใครที่ นะครับที่ จะไป ทำสินเชื่อโชคลาภทำสินเชื่อนะครับขออภัย จะไปทำสินเชื่อนะครับ นอกจากเรื่องโชคลาภแล้วนะเรื่องสินเชื่อก็ขึ้นก็จะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าเรื่องการเงินเนี่ยไปเสียเรื่องของการค้ำประกันนะ อันนี้ นะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับชาวราศีพฤษภจะต้องไปค้ำประกันนะครับ ให้ใคร ดูด้วยนะครับระวังอาจจะเป็นหนี้แทนคนอื่นได้นะไพ่บอกแบบนี้นะ อาจจะมีดวงที่ต้องไปใช้หนี้แทนคนอื่นได้นะครับ มาดูช่วงวันที่26ขออภัยวันที่21ถึง25นะครับ การเงินที่ท่านวางแผนเอาไว้จะประสบความสำเร็จ วางแผนเรื่องการเงินนะครับจะออกปากกับใครจะคุยกับลูกค้านะฮะ จะประสบความสำเร็จนะครับ นะมีดวงลาภลอยมีโชคลาภนะครับการเงินเข้ามานะฮะช่วงที่21ถึง25นะครับนะแผนของท่านจะประสบความสำเร็จนะถ้าจะไปคุยกับลูกค้านะครับวางแผนวางอะไรไว้ประสบความสำเร็จนะฮะ ด้านไม่ดี นะฮะถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ ได้ไพ่ใบนี้นะครับนะได้ไพ่แนวนี้นะ จับได้ไพ่แนวนี้นะราศีพฤษภ ให้ระวังเรื่องของ ถูกจับปรับในเรื่องของการผิดกฎหมายเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้นะฮะขับรถต้องระวังนะครับนะอย่าผิดกฎจราจรกันนะครับนะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายไม่ดีนะครับอย่าทำนะฮะอย่าไปทำเดี๋ยวถูกจับได้นะครับช่วงวันที่21นะครับถึง25นะอะไรที่เกี่ยวข้องกับผิดกฎหมายอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ นะ อาจจะถูกจับปรับได้นะครับ นะอะไรที่เป็นความลับอะไรต่างๆนะครับที่รู้ว่าผิดๆอย่าไปทำนะครับ ในช่วงวันที่26นะครับถึง31ตรงนี้แหละครับเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดี เป็นช่วงที่ ถ้ามีใครมายืมเงินท่านให้ระวังเสียเงินโดยใช่เหตุตามคืนยากออกเงินอะไรให้ใครไปก่อนนะครับก็ได้คืนยากนะฮะทำสินเชื่ออะไรต่างๆนะครับถ้าไปค้ำประกันให้ใคร ก็อาจจะเป็นหนี้แทนคนอื่นในภายภาคหน้าได้นะครับช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ไม่ดีเรื่องการเงินนะครับไม่ควรลงทุนไม่ควรไปทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ช่วงวันที่16 17 18 19 20นะฮะ16 17 18 19 20ท่านมีดวงที่จะได้ลาภลอยโชคลาภมีเกณฑ์จะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับนะอันนี้ นะครับท่านใดนะครับที่อยากจะขอพรเป็นพิเศษนะครับ แนะนำนะครับ ให้ขอพรโชคลาภกับ พระพรหมนะครับขอพรโชคลาภให้ได้โชคลาภการเงินที่ดีจากเจ้าที่เจ้าทางนะครับก็จะเสริมเรื่องของโชคลาภการเงินแก่ชาวราศีพฤษภนะครับ ในดวงนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องออกเงินให้กับญาติพี่น้องหรือบริวารหรือลูกน้องบริวารนะตรงนี้ก็ดูด้วยแล้วกันนะครับ บางทีเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้ทำผิดอะไรเองนะครับแต่อาจจะเป็นคนในปกครองของท่านเนี่ยไปทำผิดอะไรที่มันแบบจะต้องจ่ายเงินจ่ายทองนะครับก็กำชับดูแลกันดีๆนะฮะ อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใน การทำคลิปต่อไปของอาจารย์ด้วยนะครับให้ท่านโชคดีมีโชคลาภกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ